ให้ลองฝึกจิ้มจิ้มแป้นดู มาคำว่า Play Store โหลด Meta เอ็ม ที โฟร์ สี่เนี่ยค่ะ โหลดโหลดเสร็จแล้วก็เปิดติดตั้งแล้วก็เปิด จะได้หน้าตาแบบนี้มา พอมีหน้าตาแบบนี้ปั๊บ ให้เรา มันจะเป็นอย่างนี้ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เปิดบัญชีทดลอง แล้วให้เลือก Mac Exchange เอาเอาเอา Back Mac Mac Exchange Demo แล้วก็สมัครนะคะ ใช้ชื่อตามนี้แหละ ชื่อเบอร์โทรเมล Mac Basic ร้อย เอาเงินฝากเอาแค่ สามพัน ดอลพอนะคะ แล้วก็กดสร้างบัญชี โอเค สร้างเสร็จปั๊บ มันก็จะมาหน้านี้ มันจะกลายเป็นชื่อเรา นี่เห็นไหมคะนี่ Mac มัสลินเนี่ย Mac เป็น demo พอร์ตทดลองไม่ใช่พอร์ตจริง เสร็จปั๊บทำยังไงคลิกตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้สามนี่ค่ะแถบสามขีดด้านบนซ้ายกด แล้วก็มาตั้งค่ากราฟก่อน ตั้งตามโอนะคะ โหมดขั้นสูงติ๊กโออันนี้ติ๊กติ๊กตามนี้แค่นั้นนะคะ ดูเอาเดอร์เพราะต้องรวบรัดเวลา โอเคอ่ะเปิดงานใช้ขาวไม่ต้องเอาก็ได้เอาออก เสร็จปั๊บ อันที่สองอ่ะตั้งค่าตรงนี้ปั๊บ เรามาเข้าสำคัญที่ว่ากำหนดสีชุดเนี่ยเห็นไหมคะ กราฟแล้วก็ประเภทอันนี้คำว่าสีกำหนดสีเนี่ย มาตั้งตามโอ พื้นหลังดำพื้นหน้าขาว เส้นตาราง เส้นนี้เส้นนี้ตามนี้นะคะ เส้นบิดเส้นอาร์คตั้งตามโอ สีเปลี่ยนตามนี้นะดำเขียวเขียวแดงเขียวเอ่อแท่งเทียนลงเอาสีแดงก็ได้เออตามนี้เสร็จสิ้น มันก็จะได้มาคลิกตรงเมนูเนี่ยจะมีเมนูนี้ใช่ไหมคะ เลือกให้ฝึกกดดู อันนี้คือคู่เงินต่างๆ ที่เราจะเลือก run นะคะ อันนี้คือกราฟ กราฟ กราฟจริงๆแล้วถ้ามาตอนแรกเนี่ย มันจะไม่มีอะไร มันจะว่างเปล่าแบบนี้ มันจะว่างเปล่าแบบนี้ ให้เราตั้งค่าตามโอนะคะ อันแรกกดเครื่องหมายกดตัว F ด้านบน แล้วก็เลือกคำว่า trend แล้วก็หาคำว่า moving average ตั้งคำว่า ห้า อันนี้เปลี่ยนเป็น exponential weight code สามพิกเซล เสร็จเส้นแรกนะสีแดงๆเกิดขึ้น ค่าเฉลี่ย ห้า วัน แล้วก็กดอีก F moving average เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน X แล้วก็สามพิกเซล ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ใช้มันโอแล้วกันจะได้จะได้เข้าใจตรงกัน ได้สองเส้นเกิดขึ้นละ อันที่สาม indicator ที่สามที่ใช้ คือใครจะเลือกใช้แล้วแต่เทรดเดอร์ค้นหานะคะ โอก็หาในเน็ตแล้วก็มาประยุกต์เรื่อยๆ oscillator oscillator โอเลือก stochastic oscillator ตัวนี้ stochastic oscillator เสร็จสิ้นก็ตั้งค่าเปลี่ยนเป็น ห้า สาม สาม low high simple สีตามนี้ แต่ level จะแก้เข้ามาตรงคำว่า level แล้วก็แก้เป็น สิบ เป็น buy buy เอช หนึ่ง เอช สี่ อันนี้ sell เอช หนึ่ง เอช สี่ เอช หนึ่ง เอช สี่ อ่ะ ตามนี้ก็ได้ แล้วก็กด back กลับ กดเสร็จสิ้น มันจะได้หน้าตานี้ค่ะ indicator เขาเรียกว่า stochastic เพื่อดูเลเวลนะคะ ตามนี้วิธีการง่ายๆคือ time frame อันเนี้ยรูนนี่ค่ะ อันนี้เห็นไหมจะมีคำว่า เอ็ม หนึ่ง คือแท่งหนึ่งแท่งละ หนึ่ง นาที แท่งละ ห้า นาที แท่งละ สิบห้า นาที แต่ละแท่งที่เห็นนี่คือแท่งแต่ละเท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ย time frame คือ หนึ่ง ชั่วโมงเห็นไหม U C A D คือ U S D ต่อแคนาดา หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะเป็นแท่งนี้ฟืบแท่งนี้ หนึ่ง ชั่วโมง โอให้ตั้งตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ แต่เวลาเทรดจริงๆ โอจะให้ตั้งเข้าไปเทรดที่ time frame เอ็ม ห้า มันจะละเอียดขึ้น โดยดูว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลเวลที่โอจุดที่โอบอก เอ็ม ห้า เลเวลอยู่ด้านบนโซนบนแบบนี้ให้เราขายก็ขายกดขายอย่างเงี้ยคร่าวๆเนาะ ได้หน้าตากราฟนี้ปั๊บทีนี้มาดูเมนูกดการกดเมนู ถ้าโอบอกว่าคู่เงินไหนเลือกเลือกคู่เงิน อี ยู อี ยู ให้เทรด sell ให้เลือกตรงตัว S เนี่ย S รูปเงินเนี่ยจะเป็นจะเป็นแท่งคู่เงินที่ใช้บ่อยๆ อี ยู ก็กดตรงนี้ E U ก็เลือกแบบนี้มาไอ้ นะคะก็เลือกแบบนี้มา ให้บอกว่า ยู เจ ก็กด ยู เจ ก็จะเป็นคู่ของ ยู เจ อ๋อลืมบอก time frame จะเป็นจะตั้งไว้ที่ เอช หนึ่ง ตลอดใช้ เอช หนึ่ง นะคะในการตั้งไว้โอบอกอ่ะชั่วโมงนี้ อ่ะเตรียมตัวเออเชฟ เนี่ยก็กดเออเชฟ sell อย่างเงี้ยโอจะบอกค่ะ ประมาณนี้เนาะเวลาบอกว่าให้ sell ทำยังไง คุณก็มาตรงเครื่องหมายบวกขวามือสุดบนสุดที่เป็นรูปกระดาษเครื่องหมายบวกกดตรงนี้หลอดจะมีเยอะมากมายตามจำนวนที่แทง เหมือนว่ายังหลอดใหญ่คือเหมือนเราแทงเงินเยอะอะ โอโอใช้ ศูนย์จุดห้าห้า แล้วแต่นะครับสมาชิกเอาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็พอ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ไม้นะคะ ตรงนี้ถ้าโอบอกว่ากด sell ก็ sell ตามโอ buy ก็ buy ตามโอแค่นั้น ถ้าเวลาบอกว่ากด sell กด sell แล้วปั๊บก็ดูราคาว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสอง ใช่ไหมราคาที่เราขายดังนั้นราคาที่เราจะสั่งฝั่งขวาคือตั้งกำไร ถ้าจะได้กำไรเมื่อเรากด sell เราจะต้องตั้งให้ได้กำไรลดให้ได้กำไรจะต้องตั้งจุดลดลงจาก ศูนย์เก้าสอง ลดลง ห้าสิบ จุดกลายเป็น ศูนย์สี่สอง เอาลบกันนะคะ แล้วก็กด sell ฟึบมันก็จะออกออเดอร์พอดีตลาดปิดไม่เห็นของจริงออเดอร์ที่เกิดขึ้นจะมาอยู่ตรงหน้าจอนี้ก็จะเคลื่อนที่ลบลบบวกบวกเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถึงราคาที่บอกก็จะปิดกำไรไปประมาณห้าประมาณห้าดอลต่อไม้นะคะ แค่นี้แหละ รอตลาดจริงลองกดเล่นๆดู